สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ วันนี้ลูกค้า HONDA SCOOPY นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นกล่องท้ายอลูมิเนียมจากทางแบรนด์ MOTOFACE ตัวนี้จะเป็นขนาดความจุอยู่ที่ 48 ลิตร ขนาดก็ใกล้เคียงกับ 45 ลิตรเลยนะ เขาก็จะไม่ได้แบบใหญ่โดดอะไรมาก แต่พวกหมวกวิบากหมวก touring อ่ะจะใส่ได้ประมาณ1ใบเต็มๆเลย ระบบล็อกบนล่างนะครับ ปลดไวเหมือนกันทั้งหมด มี inner มีอะไรให้ครบเลย ใส่ของได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ปึ๊บ มีฐานรองให้ด้วย ฐานรองเดี๋ยวนี้ก็ทำมาเป็นเหล็กหนาหนาเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบยึดไปแล้วถาดแตกนะครับ น็อตด้านบนก็แนะนำให้ใส่แหวนไว้ด้วยนะ สำหรับ HONDA SCOOPY อยากติดตั้งกล่องก็ ร้าน JJ BIKE SHOP พร้อมบริการเลย มี rack ท้ายจำหน่าย พร้อมติดตั้งให้เสร็จสรรพแล้วก็รับประกันจากทางร้านให้ด้วยนะครับ HONDA SCOOPY เล็กๆ น่ารัก กล่องอยากติดกล่องพลาสติกกล่องอลูมิเนียมที่ร้านจัดให้ได้หมดนะครับ ไม่ขัดอยู่แล้ว สนใจก็สอบถามกันได้นะ ให้ดูกล่องอีกรอบนึง ตัวกล่องด้านบนก็จะแบนๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาวางของหรือวางกล่องวางอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็รัดได้ เบาะพิงนี้ก็ติดมาให้ จากโรงงานเลยนะ มีเบาะพิงแต่มันไม่นิ่มนะ บอกไว้เลยเบาะพิงมันไม่ค่อยนิ่ม แต่กล่องมันเท่ มันมีสีเงินกับสีดำนะครับ ราคากล่องอยู่ประมาณ 2,500 บาท สนใจก็สอบถามที่ร้านได้โดยตรงเลยนะ ขอบคุณครับ